ผมในฐานะผู้ใหญ่ไม่ได้ไปโกรธครับ แต่ว่าคุณมีสิทธิ์อะไรอ่ะ อยู่เฉยๆเหมือนศาลฎีกาจะพิพากษาตัดสินว่าใครถูกใครผิดคุณก็ไปร้องว่าผู้พิพากษาคนนั้นทำตัวไม่เหมาะครับขอให้ถอนตัว ก็เขามีองค์คณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรียนท่านว่า ผมไม่ถอน นะครับผมทำหน้าที่ผมไปนะครับ ถ้าจะถอนต้องคณะกรรมการ2 ใน 3นะครับ5 คนนะครับ ผมรู้ประวัติเขาดีครับ มานี่นะฮะ ผมถ้าทำผิดทำชั่วเนี่ยผมออกมาในโลกออนไลน์เนี่ย มันขุดโคตรขุดเง่าขุดตระกูลผมแล้วนะครับ ชี้แจงโอ้โห ท่านถามว่าอากาศร้อนไหมเนี่ยร้อนแม่นร้อนตับแลบเลยเนี่ย อุณหภูมิ48 องศาแล้วมั้งเนี่ย นะครับ เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำ เอาน้ำลดหัวสระผมให้สบายใจนะครับ รอให้ข้างๆนักเรียนมันแข่งบอลกันไอ้คนภาคก็มันชิบหายเลย นะครับ โอ้โหมันภาคอย่างกับเรือแข่งเลยว่าอะไรไปมาเนี่ย <coughs> ไม่มีสมาธินะครับ แล้วก็มาตอบเรื่องที่ทุกท่านเป็นห่วงด้วยนะครับ ท่านจะได้สบายใจนะครับ เดี๋ยวผมก็ถ้าสมาทานศีลแปดแล้วก็จะไม่มาไลฟ์แล้วนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ <coughs> ถ้า ร้อนฮะที่นี่ผมไม่ได้อยู่จังหวัดกาญฮะ มาทางภาคอีสานนะครับ ไม่ได้ไปดูบอลครับ ไอ้จุดที่ผมอยู่นี่มัน เสียงลอยมาตามลมครับเขาพากบอล พากเด็กนักเรียนแข่งบอลกัน แล้วมันไปแข่งกันอะไรตอนนี้เดี๋ยวเด็กก็เป็นลมตายหรอกนะครับ คนเวลามันไปเล่นอยู่ในสนามเนี่ยมีคนเชียร์ด้วยคนพากด้วยมันก็วิ่งกันขาดใจนะฮะ มา คนเราเนี่ยสุจริตคือเกราะกำบังครับแต่ว่าผมไม่ได้ไปโกรธไปเคืองน้องเขาที่น้องเขามาร้องนะครับเขาก็ กลัวผมจะลำเอียงอะเรื่องนะฮะ ผมไม่ลำเอียงครับ หนูไม่รู้จักผมซะแล้วนะ ผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกนะครับ ส่วนจะรับเรื่องเข้ามาหรือไม่รับเรื่องเข้ามาหรือจะพิจารณาอะไรเนี่ยผมจะยึดหลักกฎหมายเป็นหลัก นะครับ ผมยึดหลักกฎหมายเป็นหลัก หนึ่งคนที่มาร้องเนี่ยใช่ชาวบ้านไหม นะครับ ท่านมาร้องท่านบอกว่าท่านเป็นตำรวจแต่ใช้สิทธิ์ชาวบ้าน ก็ต้องมาตีความเพราะไอ้ตำรวจเนี่ยมันไม่ได้เหมือนชาวบ้าน ตำรวจมันมีอำนาจสืบสวนจับกุม นะครับ แต่มาตีความอย่างผมเนี่ยว่าเรวัตเป็นพลตำรวจโทแต่เกษียณมาแล้วเป็นชาวบ้านไหมอีเนี้ยยังเข้าท่ากว่านะฮะแต่ถ้ายังรับราชการอยู่อะ แต่เรื่องอะไรที่มันเป็นประเด็นเนี่ย จะเห็นว่าผมจะไม่พูดถึงเรื่องที่คนมาร้องนะครับ ผมจะไม่พูดประเด็นนั้น ทนายตั้มมาร้องเรื่องอะไรผมยังไม่บอกเลย นะครับผมรู้แต่ผมไม่บอก ถือเป็นความลับ นะครับ โอ้ท่านบอกเขาไม่ให้เกียรติพลตำรวจโท โอ้ยคุณเอ้ยอย่าไปคิดว่ามันให้เกียรติเลย ก็มี FC ผมเนี่ยที่ยัง เราเป็นพวกกันรักกันไงที่ยังให้เกียรติผม ผมเกษียณนะครับ ผมขับรถออกมาถึงแยกหลักสี่ เจอจราจรคือ พอเราไปยูเทิร์นโค้งมาเพื่อจะ ตรงไปทางดอนเมือง รถมันก็เต็มถนนหมดครับ เต็มถนนหมด แล้วมันจะมีลูกศรอยู่ที่พื้นถนนบังคับให้เลี้ยวซ้าย3เลน แล้วก็ขวาตรงไป2เลนนะครับ พอผมโค้งมานี่ผมมีมารยาทผมขับรถชิดซ้ายพอชิดซ้ายผมแถออกมาขวาจราจรเรียกเลย บอกผมขับผิดเลนนะครับ ขับผิดเลน ผมก็เอาใบขับขี่ให้ดู พอใบขับขี่ให้ดู มันเห็นชื่อพลตำรวจโทเรวัต ท่านรู้ไหมว่าน้องมันพูดยังไง จ่าสิบตำรวจนะครับ มันบอกอ้าวเกษียณไปแล้วนี่ อ้าวก็กูเกษียณไปแล้วเป็นควยอะไรเล่า ผิดก็ว่าไปสินะครับ ผิดก็ว่าไป ออกใบสั่งมาจะได้เสียค่าปรับแต่มึงเห็นใจชาวบ้านหน่อย เพราะรถมันเต็มถนนหมดเพราะเขาไม่รู้ ไอ้ป้ายที่มึงบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายเนี่ย รถมันจอดเต็มหมดใครเขาจะไปมองเห็นวะ แล้วมึงลองไปขับรถบ้างสิมึงขับเนี่ยพอมึงไปยูเทิร์นมาปุ๊บเนี่ยพอลงยูเทิร์นเนี่ย ใครเขาจะไปชิดซ้ายแล้วเขาก็ต้องออกขวาเพราะเขาจะตรงไปดอนเมือง หาแดกตรงนี้ไม่เอานะก็ส่งข่าวไปถึงผู้บังคับการจราจรด้วย ตรงหน้าไอทีสแควร์ จราจรกลางหรืออะไรก็ไม่รู้ รองผู้กำกับที่รับผิดชอบตรงนี้ดูแลลูกน้องด้วย แล้วก็ไปเรียกรถ แล้วก็ไปไถเขาแดก ไม่ได้นะกูไม่ยอมนะ ไปดูให้ดีๆนะเดี๋ยวจะเป็นเรื่อง เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะขับปิกอัพไปอ่ะ และให้มึงไถแล้วก็จับแม่งคาหนังคาเขาตรงนั้นเลย โอ้ยท่านอย่าไปว่าเลยว่าผมเกษียณไปแล้ว ยังไม่เกษียณมันยังไถกู200เลยไอ้รองผู้กำกับที่รับผิดชอบทางด่วนเนี่ย พอเลยด่านดอนเมืองไปหน่อยมันมีค่าต้องไปจ่ายค่าเก็บตังค์ จ่ายค่าเก็บตังค์ไอ้ดาบสุพรรณมันขับรถให้ผม ผมก็จะรีบไปขยายผลจับยาบ้าได้หลายล้านเม็ดจะต้องไปเซฟเฮาส์ที่อยุธยา ไอ้พันดันขับรถเร็วไปหน่อย122 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันไปจ้าง บริษัทให้ถ่ายรูปจับความเร็วอ่ะ ใบสั่งละกี่บาทก็ไม่รู้20 บาทหรือ5 บาทผมไม่รู้ ไอ้สุพรรณก็บอกผมเป็นตำรวจครับผมดาบสุพรรณครับขับรถให้นายจะรีบไปขยายผลยาเสพติด มันบอกอ้าวตำรวจเลยเฮียตำรวจด้วยกันเอา200เร็ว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  โอ้โหผมโกรธมากนะ และไอ้ด่านนั้นน่ะตอนนั้นผมยังไม่เกษียณด้วยเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่มีใครกล้าตั้ง ทำอะไรอย่าทำมาหาแดก แล้วพูดว่าผมมาพูดออกสื่อทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหาย ก็มึงเหี้ยกันอย่างเงี้ยไม่พูดได้ไงแล้ว ถ้ามึงทำดีเนี่ยกูจะชม เมื่อก่อนเนี่ย เขาทำงานกันเนี่ยเขาเอาเงินไปทำงาน จะไปขอเจ้ามือหวยบ้างอะไรบ้างเอาเงินไปทำงานไปตามคนร้ายถามว่าน้องมีผลงานอะไรกันบ้างล่ะ ไอ้พวกที่โดนเรื่องเนี่ย มึงมีผลงานอะไรบ้างอ่ะ มึงปิ้นมาให้พี่เรวัตดูซิว่ามีผลงานอะไรบ้างอ่ะ ตั้งแต่เริ่มรับราชการมามึงก็ไถอย่างเดียว แล้วกูจะไปเลี้ยงพวกมึงเหรอ ผมไม่ได้ศัตรูกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติลูกหลานผมก็เป็นตำรวจ มันไม่ได้ถ้าผมไม่ดุพวกคุณเนี่ยอย่าให้กูโหดกว่านี้นะ ได้รับข้อมูลมาตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวจะเดินไป ขับรถไปเลยโทรเรียก191มาแล้วให้จับ มันแย่ ใครทำดีก็ให้กำลังใจ ใครไปโดนกลั่นแกล้ง ผมก็ให้ความเป็นธรรม ไม่ใช่จะไป นั่นนะครับแต่ผมรังเกียจไอ้ตำรวจที่ แม่น ตั้งใจไถเขาอย่างเดียว มึงไม่ต้องไปไถแล้วไอ้คนทำผิดเนี่ยมันอยากเอาเงินมาให้มึงอยู่แล้ว มึงไม่มีหน้าที่และอำนาจแต่ไปอ้างหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ ชีวิตพวกมึงก็ไถเขาอย่างเดียว อมนายอีกต่างหากหวังเปอร์เซ็นต์อีกต่างหาก และแม่นเจริญด้วยขับรถหรู เป็นจ่าแม่งขับรถราคากี่ล้านก็ไม่รู้ อ้าวมีเรื่องชื่นชมบ้าง ชื่นชมพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกคำสั่งมา เพื่อจะปราบบ่อนตามนโยบายของ นายกรัฐมนตรีและชาวบ้านที่เรียกร้อง ออกคำสั่งมาว่า ถ้ามีหน่วยอื่นเข้าไปจับกุมการพนันในพื้นที่ มีผู้เล่น20คนย้ายสารวัตร มีผู้เล่น30คนย้ายผู้กำกับ มีผู้เล่น50คน ย้ายผู้การเกิน50คน คือผู้เล่น51คนย้ายผู้บัญชาการ พี่ต่ายทำดี ก็บอกน้องมันไปอย่างเงี้ย ใครยังดื้ออยู่ ก็ มีหน่วยเหนือไปจับ ซึ่งกองปราบก็ไปจับ กองปราบก็ไปจับทั้งภาคอีสานก็ไปจับนะครับ คราวนี้ เด็กมันก็จะเข้มงวดกวดขันกันนะครับเข้มงวดกวดขันกัน ดี ก็บอกน้องฮะในวงการนะ มึงเลิกกันนะถ้ามึงไม่เลิกเนี่ย กูย้ายนะตามคำสั่งกูที่ออกไปแล้วนะ อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนไอ้เว็บพนัน ออนไลน์ที่ว่ามันไปเก็บส่วยจนมีเรื่องมีราวกันเนี่ย อีก 4,000 กว่าเว็บเนี่ย ก็ต้องให้เวลามัน ให้เวลามัน เพราะไอ้พวกนี้มันอ่อนแอมันจะไปตั้ง user อยู่ที่ไหนไม่รู้กองบัญชาการมันจะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไอ้ตำรวจบ้านนอกท่านอย่าไปว่ามันนะครับตามตำรวจภูธรจังหวัดนะมันไปจับไม่ถูกหรอกครับมันไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับชาวบ้านไปแจ้งความเนี่ยมันยังไม่รู้เลยนะครับ แต่เครื่องมือเครื่องไม้มันอยู่ที่สอท.กองบัญชาการปราบปรามเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ ก็เป็นหน้าที่ซึ่งท่านนายกท่านก็ไปกำชับแล้วนะครับว่า ให้เวลาเดือนหนึ่งนะ ให้เวลาเดือนหนึ่งนะ <coughs> มันไม่ได้จับยากจับเย็นอะไรครับ หนึ่ง ถ้าตำรวจไม่ทำเองเนี่ย และตำรวจไม่รับสตังค์เนี่ยเดี๋ยวปราบได้ 100% บางที ผู้บังคับบัญชาเขาไม่ไปรับตังค์นะ ผู้บังคับบัญชาไม่รับตังค์นะผู้บัญชาการไม่รับตังค์ผู้การไม่รับตังค์ผู้กำกับไม่รับตังค์นะ แต่เด็กๆเนี่ย รับตังค์ พอนายจะออกไปจับมันแอบส่งข่าวเขาด้วย นะครับ นี่เหงื่อชุ่มตัวหมดแล้วเนี่ย นะครับ เดี๋ยวถอดเสื้อนี้อาบน้ำอาบท่าลดหัวลดหูก็ ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อขาวเจริญภาวนา อากาศมันไม่ให้เลยนะครับ ร้อนตับแลบเลย นะครับ ผมไม่ได้แก้ตัวให้ใครครับ ท่านเข้าใจผิดแล้ว ใครผิดก็ว่าไปตามผิดอย่าไปอคติ ผมยังไม่ได้ด่าใครเลยทั้งสองฝ่ายนะครับ ดีผมก็ว่าดี ดีก็ว่าดีนะครับผมไม่ได้อคติหรือตั้งธงนะครับ แล้วมาห้ามผมพูดออกสื่อนี่ก็ไม่ได้ มันสิทธิ์ของผม นะครับผมพูดจะมีคนดู2 คน 3 คนผมก็ถือว่าผมคุยกับ FC ผม ถ้าผมทำผิดกฎหมายก็ว่าไปนะครับ ข้าวหลามผมยังไม่กล้าพกเลยถ้าไม่มีใบญาติ ไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวแม่นตั้งด่านแล้วมันจับผม นะครับ ต้องถูกกฎหมายหมดนะฮะ โอ้ยตำรวจนี่เวลาแม่งคุยไม่รู้เรื่องนะ มันคุยไม่รู้เรื่องนะครับ ผมเป็นตำรวจมาจงเกษียณเนี่ยกูไม่เคยไว้ใจตำรวจเลย <coughs> นะครับ โอ้ขอบคุณฮะผมก็มองไม่เห็นว่าคนดูตั้ง 7,000 กว่าโอ้ขอบคุณมากนะครับ